สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ สิ้นเจ้าสัวยศ ขอแสดงความเสียใจ สิ้นเจ้าสัวยศ เอื้อชูเกียรติ ภรรยาเผยข่าวเศร้า สิ้นเจ้าสัวยศ เอื้อชูเกียรติ นักธุรกิจดัง หลังครองรักกันมานานกว่า 28 ปี ก่อนจดทะเบียนเมื่อ 22 พฤศจิกายน 2562 วันที่ 16 พฤศจิกายน ผู้ใช้เฟซบุ๊กณดาประภัยสุจริตกุล ภรรยาของเจ้าสัวยศ เอื้อชูเกียรติ ได้ออกมาโพสต์ ข้อความแจ้งข่าวร้ายการสูญเสียเจ้าสัวยศไปอย่างไม่มีวันกลับ โดยระบุว่า 11.22 16/11/21 หลังจากนั้นก็มีผู้เข้ามาแสดงความเสียใจเป็นจำนวนมาก สำหรับเจ้าสัวยศ เอื้อชูเกียรติวัย 78 ปี และดร.ณดาประภัยสุจริตกุลวัย 63 ปีครองรักกันมา 28 ปี ก่อนจดทะเบียน พร้อมฉลองสมรสเมื่อ 22 พฤศจิกายน 2562 ด้านนายคำนูนสิทธิสมานสมาชิกวุฒิสภา แชร์โพสต์แสดงความอาลัยโดยระบุว่า คุณยศเอื้อชูเกียรติถึงแก่กรรมแล้ว ขอแสดงความเสียใจและอาลัยอย่างยิ่ง ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิวขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ